สวัสดีค่ะ มาพบกับ Techini กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เตอยู่ที่ทะเลสาบบาวเซนะคะ แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านเตเท่าไหร่นะ ถ้านั่งรถไฟมาก็สักประมาณสัก1 ชั่วโมงนะ ตอนนี้อากาศอยู่ที่-5 องศานะคะ ให้ความรู้อะทุกคนดูนะ วันนี้ที่นี่ที่เตอยู่ เตจะบอกว่าที่สวิตทะเลสาบนะคะ แต่ละที่สีไม่เหมือนกัน ที่นี่สีจะเป็นสีเขียว ฝั่งลูแซน ฝั่งซูริก ฝั่ง เจนีวานะคะ มองเทออะไรเงี้ยสีจะไม่เป็นสีเขียวอ่ะทุกคนมีความรู้เรื่องน้ำหรือเปล่า เพราะว่าน้ำก็เป็นส่วนหนึ่งที่บอกได้นะว่า สภาพอากาศของแต่ละประเทศหรือของแต่ละเมืองเป็นยังไงดูแลธรรมชาติดีไหมสีของน้ำ ในแม่น้ำทะเลสาบหรือ ในที่ไหนก็แล้วแต่ที่คุณไปเที่ยวคุณจะสังเกตได้เลยว่าไออย่างกรุงเทพดูกรุงเทพสีน้ำเป็นแบบนั้นอะสีน้ำเป็นแบบสีขุ่นๆมัวๆแบบนั้นเลยก็คือเราทำลายสภาพแวดล้อมเยอะก็เลยทำให้น้ำเรากลายเป็นสีที่แบบสีเหมือนน้ำสกปรกอะ มีครั้งหนึ่งนะที่สวิตเป็นเหมือนเรื่องอุณหภูมิเรื่องสภาพอากาศอะไรเงี้ยแล้วเขาเคยเอาน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยานะคะที่เป็นสีเข้มๆอะ มาตรวจคุณภาพเป็นข่าวนะที่เมืองไทยก็เกิดดราม่าครั้งหนึ่งเต้จำไม่ได้ว่า6 หรือ 7 ปีที่แล้วนะแล้วเขาบอกว่าประเทศไทยมีปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมน้ำสกปรกมากแล้วคือมีคนกระโดดลงไปเล่นน้ำเนี่ยเขาก็มองว่า มันเป็นเชื้อโรคทั้งนั้นเลยนี่ถามว่า กว่าน้ำจะใสแบบนี้นะใช้เวลาดูแลเป็นร้อยๆปีซึ่งเมื่อก่อนในยุโรปนะคะจะมีช่วงหนึ่งที่เกิดโรคระบาดนะคะตอนช่วงยุคกลางเมื่อก่อนน้ำในสวิตเซอร์แลนด์ทั้งหมด ก็ไม่ได้สะอาดเหมือนน้ำแบบนี้นะไม่ได้เป็นแบบนี้นะเมื่อก่อนนี้น้ำสกปรกมากเพราะว่าคนไม่ได้ดูแลสิ่งแวดล้อมแล้วคนก็ทิ้งขยะ ลงในน้ำทิ้งสิ่งสกปรกลงไม่ได้มีการแยกขยะไม่ได้มีการดูแลสิ่งแวดล้อมเป็นเหมือนกัน ไม่ใช่ไม่เป็นที่สวิตเคยเป็นไหมเคยเป็นแต่ว่านานแล้วตอนสมัยยุคกลางนะคะแล้วเกิดโรคระบาดทำให้คนยุโรปตายเยอะมากก็เลยทำให้คนยุโรปทั้งหมดเลยไม่ใช่สวิตอย่างเดียวนะหันมาดูแลสิ่งแวดล้อมเพราะไม่ดูแลสิ่งแวดล้อมปลาที่มันอยู่อย่างเงี้ยแล้วเรากินปลาเข้าไปมันก็เป็นผลกับสุขภาพถูกป่ะแล้วพอสภาพอากาศเป็นมลพิษเหมือนที่กรุงเทพอย่างเงี้ยมี PM 2.5 มีฝุ่นอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เรา มีปัญหาเรื่องระบบ ภายในการหายใจหรือมีโรคติดต่ออะไรเงี้ยบอกว่าที่ยุโรปหรือว่าที่สวิตนะค่อนข้างให้ความสำคัญเรื่องการดูแลสภาพแวดล้อมมากเป็นพิเศษซึ่งอย่างที่เตใครฟังเตก็จะรู้ว่าที่นี่ไม่ค่อยห่วงนะหาเศรษฐกิจแต่เราจะห่วงเรื่องโลกร้อนเรื่องธรรมชาติถูกทำลายอะไรเงี้ยซึ่งถ้าเทียบนะในยุโรปจะดูแลธรรมชาติ แต่รู้สึกว่าเยอะที่สุดในทุกทวีปทั่วโลกเลยนะแต่รู้สึกว่ายุโรปเป็นเบอร์หนึ่งเลยนะการดูแลสภาพแวดล้อมการดูแลธรรมชาติให้เมืองกับคนอยู่ไปด้วยกันขนานกันไปให้อยู่กัน น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าอะไรเงี้ยถ้าที่นี่ค่อนข้างคิดว่า ปัญหาเศรษฐกิจอะจริงๆถ้าในเอเชียหรือในอเมริกาหรือในหลายๆประเทศจะสนใจเรื่องปัญหาเศรษฐกิจมากกว่าสภาพอากาศเพราะฉะนั้นนะเตจะบอกว่า จริงๆปัญหาเศรษฐกิจเกิดขึ้นแล้วมันก็เหมือนถ้าหลักธรรมะก็เหมือนตั้งอยู่ดับไปอะใช่ปะคือมันเกิดก็จริงแต่ว่ามันเกิดชั่วคราวเพราะฉะนั้นมันไม่ได้อยู่ตลอดไปแต่สิ่งแวดล้อมถ้ามันถูกทำลายแล้ว มันอยู่ <laughs> ต่อไปแล้วมันนานมากกว่าจะรักษาสิ่งแวดล้อมให้กลับมาเป็นแบบนี้ใช้เวลาเป็นหลายร้อยปีนะคะกว่าสวิตเซอร์แลนด์จะธรรมชาติดีแบบนี้มันไม่ใช่หมายความว่าเกิดจากการที่ธรรมชาติมันดีกว่าประเทศไทยไม่ใช่นะมันเกิดจากคนสวิสช่วยกันดูแลและที่สวิสใช้เงินมหาศาลมากเกี่ยวกับเรื่องการดูแลขยะหรือเกี่ยวกับเรื่องการดูแลสิ่งแวดล้อมหรืออันเนี้ยอย่างเข้ามาเที่ยวบาวเซอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวเตให้ดูตั๋วก็เสียตังค์นะเสียตังค่าดูแลรักษา ธรรมชาติแล้วก็ที่นี่จะค่อนข้างควบคุมพื้นที่ในการเข้ามาเที่ยวภูเขาทะเลสาบหรือว่าพื้นที่ธรรมชาติจะมีการจำกัดคนในการเข้ามาเที่ยวซึ่งในประเทศเอเชียหรือในประเทศไทยเราไม่ได้มีการจำกัดคนในการเข้ามาเที่ยวใช่ปะในสวิตมีนะอย่างยุงเฟายอร์กอย่างเงี้ยเมื่อก่อนไม่ได้คิดราคาเป็น season นะคะคิดราคาเป็น ทั้งหมดอะทั้งปีราคาเท่ากันแต่พอมีเพิ่งทำเมื่อตอนปี 2016 นะ17 17 17 ปลายปีคือมีคนไปเที่ยวยุงเฟายอร์กเยอะมากก็เลยทำให้คนสวิสรู้สึกว่าถ้าปล่อยให้คนไปเยอะขนาดนี้ธรรมชาติจะถูกทำลายได้เร็วมากถ้ามีคนเข้ามาเยอะๆที่นี่ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่แต่พูดเลยคุณสังเกตได้เลยคนที่นี่เวลาจะทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ได้เอาเงินเป็นที่ตั้งนะ จะทำอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เรามีความสุขทำอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ เรากับสิ่งแวดล้อมได้ประโยชน์win-win ไปด้วยกันคือเราไม่ได้คิดถึงเงินอย่างเดียวแต่พูดไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่จะคิดถึงประโยชน์ส่วนรวมจะคิดถึงธรรมชาติถูกทำลายไหมหรือว่าจะเป็นภาระกับลูกหลานหรือเปล่า คนที่นี่เป็นแบบนี้นะแต่บอกเลยไม่ว่าจะทำธุรกิจหรือว่าส่งเสริมการท่องเที่ยว